สวัสดีครับผมคำภา พาโชคมาที่วัดป่าคำชนหรือคำชะโนดสองนะครับเนาะอ่า ก็มาเบิ่ง มาเยี่ยมพา เอฟ ซี มาเยี่ยมวัดคำชน นะครับ
เจ้าจงจำเอาไว้ เวลานึกถึง แห่งสามยานานักราชเก้ากษัตริย์สี่ตระกูล ใครฝึกก็แล้วแต่พวกเจ้านะ โอ้ข้าโอ้ ข้าเหนื่อย เดี๋ยววันนี้ข้าจะแจกของดีให้
รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ผู้เพิ่นเว้าควายครับ
ของลูก ลูกหวังของหวังลูกเอ้ยผมคงผมผมผมหวังของลูกเด้อ ผมบ้าของสู้อยู่ผมบ้าของสู้
จับมือตัวเอง
ผมบ้าของสู้ เขาว่าเขาหวานเขาว่าเขาโง่โง่เขาหวานเขาหวาน เอาเขาหวานเขาเขาหวานเขาหวาน เขาหวานมันรู้ว่าลูกหลังลูกหลังคนมาโง่หลังมาเอาแต่พอเออ ออกมาฮะโง่หลังมาฮะ มาให้ลูกหลานมันโซ่เขาคุ้มมาโตเจ้าพวกเราเด้อเอาว่าอืมไอ้นกให้ลูกหลานมันเด้อโซ่เขาไปเอาเขาหวานมันเด้อเอาว่าพอให้คนเขาหวานเจ้า เด้ออืม เขาหวานมันโง่ เขาหวานก็ให้ว่าให้เด้อให้วางให้เราเราคนให้มาเราคือมาตรงเด้อ ว่ามาฟัง มาตรงนี้ มามาตรงเด้อ มาตรงนี้ ว่า ตรงเขาหวานเขาเจ้าคือต้องทางลงเด้อ อืมแล้วพ่อคุณมาบอกว่าเด้อ
ท่านปู่ไม่ให้นะเจ้าจงจำเอาไว้ ถ้าเจ้าอยาก
ว่ามาตรงเด้อเอาเด้อเอางานโอ้ยลายลูกหลานมาครับเด้อ ต้องส่งมา เอา มาลูกหลานหันมามาเอาของเอาไปเด้อ เออ
เวลาถ้า
เอาไปมาเด้อมาหัน มามาเด้อมา มาหันมาลูกหลาน เอามานี่เอามานี่ลูกหลานเอามานี่ไป เอาเข้ามานี่เอามานี่ เอามาเอาได้ มามาตายไปไปนะเอามานี่เอาเข้ามานี่เอามาลูกหลานเขามานั่งนี่ เอามาที่หันโก้หันใจเอามาขอมาลูกหลานหันมา ไปแล้วเด้อความใจสัญญาให้บักเย่บักยกขึ้นมาบักขึ้นดาเต่า ไปว่า เอาไปเด้อ เด้อโก้หันไปหันมาเด้อนะ มาเด้อจังหันแบบทุกขั้นทุกขั้นเลยที่เต่าเต่าเต่าเด้อ มาให้คนส่งความสุขต่อเด้อ เด้ออีนางกับไปเฮ็ดให้กูว่านไปเฮ็ดให้เอาไปโลดเด้อให้โชคให้ใจเด้ออีนางเอ้ย เอาให้โชคให้ใจให้มาเด้อโชคให้ใจเด้อให้โชคให้ใจนะเด้อลูกดังให้รับรับเด้อที่ปะตังงาไปรับไปใจเองตังตังดัง มาตังเด้อตังงานาไปเด้อให้ลูกให้หลานเด้อ ให้ผู้เจ้าให้โชคให้ใจเด้อมาหักมาหักกับทีนี้ มาหักให้เขาก็พักลูกเด้อให้ลูกค้าให้ให้ได้เล็กให้ได้เล็กให้ได้เล็กให้มันเจ็ดแต่มันเจ็ดให้ให้เจ็ดให้นะอืมอืม ให้เจ็ดกันเด้อ เด้อออกมาครับอืม อืมให้ใจลูกหลานเด้อเอาเด้อให้ลูกหลานให้มาให้โชคให้ใจให้มาเด้อมามือนี้ได้ออกพรรษาไปแย่งไปมึงไปจองกันเด้อดอกไม้หิดดอกไม้ทองให้ขึ้นมาเด้อเด้อให้มาโลกอืม ทับหลายเด้ออย่าพอเออ มาอย่ามาหาเดินบาหันเดินสุขคำเจ้าสาวผู้ทองหวยทางเจียสีโกวะ มาเจยะไอเหตุยังมานางเสสุวาวาทายังเอสังเยอะ อ้างคือโตมาจะให้เปิดโตเปิดใจให้ทุกคนได้ให้ได้ให้มั่งให้มีเด้อให้มาบักยกขึ้นคักคักรถบาดอยู่มาคักคักมาขึ้นนะมาหันมันมาจังมาขัน มาหันมันมาจังมาดิ มาหันมาดิ อืมมาอืม ให้คนให้ป้าหักเขาว่าคนสวนให้เจ้าเด้อให้ลูกหลานให้บอกบรรจาให้ มันมาไปมากันเหรอเออเออไปต่อ
Shopee Low Price ถูกคุ้มทุกวันเพราะเรามีสินค้า
คักหลายเลย อืม บักใบเลยอีนางนาคุณนอกเด้อสุขภาพเด้ออีตาไป
วอดิน วา
โอ้ยบุญ
ตั้งเลยใช้อะไร
วารินเพชร
ยัง มา
ผมตกใจก็เป็นบุญ
เลือกช็อปทั้งสินค้า เก้า บาท
เออ
เออให้ตกให้มาเด้อลูกหลานให้ต้องให้เป็นให้ต้องเด้อ
คนยกมือสองหายเนาะ สองสี่
อันอันตับไปมันก็เจ็ดวัฒนะ
สองสี่เนาะ
เออ ไอ้เจ๊แต่ลูกหลานให้เจ็ด เออ อืม เอามาด้วยเอามา อืม เอออัน อันนี้พอ เอามา พักหลายให้กูเจ้าโชคดีเด้อออกพรรษาแต่ลูกหลานเลย
สาธุปู่
ให้โชคดีเลยให้ให้ให้เห็นแล้วเด้อ
เทพ
ครับ
ให้เจ้าเอาไปโลด
สุริยะจักรวาล
ครับ
พระเจ้าให้โชคให้มา
วารินวารินเพชรนคราช
ให้เจ้ามีสื่อมีเสียงกับคนพ้องไปคนพัน
ที่ ทำโหราศาสตร์
สาธุ
อืม
วัดป่าคำพล
อืม
มาห้าหนึ่งหมื่นพันปี
อืมเอาเจ้าให้โชคให้มา
อดีต ชาติ
ให้โชคให้มา
จนข้าพเจ้ามาด้วยนิมิตมาเปิดลูกศิษย์ลูกหาของข้าพเจ้าในวันนี้
ให้โชค ให้ลูกหลานคนมาไกลมาไกลหันอัน
ขอเบิกบุญบารมี
ครับ
อดีตชาติและปัจจุบัน
พญานาคหันง้างเก้าเสียง เป็นบา
จง
เอาเด้อ
ครับผม
สำเร็จสำ
ไอ้ พญานาคน้อยมาสององค์คนนี้
โอ
เออ้ เข้าใจบอก
ครับ
เออ
โอ้เก้าเสียน
เออ
สององค์
เออ อัน
อ๋อปู่
อันพญานาคหันมาเก้าเสียนหันสององค์เข้าใจบอก
อ๋อ
สวัสดีกัน
เออ
อ๋อ
มันมาเก้าเสียนหันสององค์
อ๋อครับ
มีมาเหสีมาสี่องค์
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสิลอยเงินกัน
อ๋อครับผม
อืมมันมาหันนะให้ลูกให้หลานให้ตู้เจ้ากันเด้อ
ครับ
เออ
โอ้
ว่าให้ว่า
เก้า
แม่นหลายแล้ว
จันเด้ เขาก็ว่าออกพรรษากับเป็นเมืองทำไมเป็นเมืองดอกไม้เงินดอกไม้ทองคนเปิดมาให้ตู้เจ้าหันนะเออ
สี่สอง ครับ
เออเพิ่นมาให้ว่าจันเด้เพิ่นมากับมาพญานาคเก้าเสียนหันสององค์ว่า
ครับ
มีมาเหสีมาสี่พระองค์
อ๋อ อ๋อครับ
เพิ่นว่าหันมานี่นะนางนะ
ครับ
เออ
อืมสาธุ
อ้าว
นางสุมิจิตตานางมุกดาสอยรัตดา
ปู่
เออเพิ่นมากับพิพิลาตาสากนาคายะเดินสีที่ทางเด้อคือเจ้าเด้อ
อืม
เพิ่นมา
อ๋อ
เออไปจับทับใจเด้อเด้อ เออให้ให้ลูกให้หลานเด้อ
ครับสาธุปู่
เออ ไปเด้อ บัดนี้เด้อ ที่ไปรับอันพระพุทธองค์เพิ่นจะเสด็จมา เพิ่นเขาลงมาไปรับ เพิ่นอย่าลืมเด้อวันพระเจ้านาคสององค์เก้าเกียรติมานำ
ครับ ครับ
มานำ ไม่เห็นสีมาสีองค์เพิ่นมา
อ๋อครับ เก้าสี่สองหานะครับ
เออ
อ่า
ไปเด้อ
ปู่เพิ่นบอกว่า เก้าเสียนเนาะ นางสนมมาสี่อ่า เก้าสี่สองหาเนาะ เอฟ ซี เนาะ
ลูกหลานโชคดีเด้อเป็นฐาน
สาธุปู่
เป็นฐานโชคดี
ครับผมสาธุเด้อปู่โผดผายเด้อปู่เด้อ
เด้อโชคดีเด้อ มันอยากได้รถใหม่เดี๋ยวก็สิได้เด้อให้
สาธุ
เด้อ
ครับผมสาธุ
ปู่เอ้ย
อยากได้รถใหม่สิให้เด้อ
ครับ
อืม
โอ
ได้รถใหม่สิให้ดอก
้
ครับ
ครับปู่
เอาเด้อ
ครับ
ครับ
อืม อันบักสองรอบมันก็แก่แล้วบัดน่ะสองรอบของมึงหั่น
ครับผม
อืม อืม สองรอบมันก็แก่แล้ว
<laughs> ครับผมสาธุ
มึงเจ้าก็สตาร์ทบ่ติดมึงอ่ะ
ครับ
บ่ติดจะก็ไปใหญ่บักสี่รอบยาวไปเยอะ
ครับสาธุปู่
ที่เขาร้านซ่อมเขาบ่รับเหรอครับ
เขามารับซ่อมครับ
ก็หันแล้วว่ามันขับมาทางใดก็แง่งกันแง่งไปทางนะอืมอืมเดี๋ยวสิให้คันใหม่เด้อ
<laughs>
ให้กันเด้อ
ครับ สาธุปู่
ทำไปให้ยากสอง
โอ้
อันเก้าเสียนเด้
ครับผม
เออมาเหสีมาชีพระองค์เลย
ครับโอ้เก้าสี่สองเท่าไหร่เนาะ
มางาม
ครับปู่
อืม
นางปทุมมาไปอยู่คุณ
ครับ
ครับผม
มันนี่มาหากันนะ
ครับผม
มันสีมามาอยู่นี้
ครับ
ไปเป็นมาเออนาง
อืม
มากับพญานาคเก่า มาตอนผมมาก็นับห่างปู่เร็ว
อ๋อ
ปู่อยู่หมองกลางไปนะ ปู่มาหนักมาเนาะ
มีอีกอยู่ มีอีกอยู่สองอันนี้ได้ไหมเอาบ่ โทรศัพท์ โทรศัพท์
เอาเกียงที่ น้อยบุญพัดเลย
อืม ใส่หัวอีก
อืมเอาอีนาง มึงได้นางเป็นเตยกูเนาะเห็นกูหัน
ต้องใส่เลย โอ้โอ้บ่
บอกไม่ยามปูมึงเห็นไหม อืมอันบอกหันเป็นว่าโอ้อันนี้พอคุณว่า อันหวยก็เสียดไปเสียดมาเนี่ยสู้เว้าได้เดี๋ยวมึงอันเสียดไป บอกให้นั่งกรรมฐานก็บ่อยากนั่งเด้เออ
นั่งได้หน่อยเดียวปู
นั่นตัวพอนางปั๊บลุกแล้ว
นั่ง นั่งอยู่นั่งอยู่
บัดตาสวดมนต์นี่ใจใจอยู่ในหันสวดตักตักตักนางปั๊บลุกเดียวแล้วนางลุกแล้ว เออ นางอันนี้เวลากูให้นางสมาธิก็บ่อยากนั่งมึง
ครับอืม
พอสวดมนต์นี่ปั๊บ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 สิเล่าไปใส่
<laughs>
เออ นั่งบ่ได้มันนั่งบ่ได้ นั่งบ่ได้ตัว
ประมาณสิบนาที
อืมนั่งขับก็หันตัว
ก็ยังนั่ง
เออนั่งให้หลายบ่หันตัว มึงหันแม่นบ่น้อแม่นบ่น้อคุณว่าคุณว่าอืมอืม นั่งไม่เยอะ
เมื่อยเมื่อยปูมาอยู่นี่ก็เมื่อยบ่แห้งแล้วประทานพรประทานทรัพย์เนี่ยเมื่อย
บ่อีนางคน นางซาเจ้า เจ้าบ่หัดหาเขาจะเข้าได้เลยคือบักล่างให้จะเข้าได้
เออ
ให้เจ้าเขาหั่นล่ะปู
เอาจะเข้า เข้าใจบอก
ให้เขาเจ้า
ให้อันนี้
อืม
อันนั้นปูมาเด้อบอกให้ลูกหลานออกพรรษา
อืมโอเค
เอาโลด อันว่าไปยาพอหันบ้าหันแล้วบักล่างมันไปบาดีว่าญาพ่อญาพ่อบอก ให้แต่ผู้อื่นนะบ่ให้จ้างว่า คนอื่นเขาจ้าง เออกูจะให้มึงสนอกนะ เออให้แล้ว ให้แล้วเด้อมึงไปนั่งเอากูให้มึงนั่งเอาเด้อจากมือนี่มึงอยากนั่งลุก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 นั่งจังไหนลุกขึ้นลุกนั่ง เป็นจังไหนเออ
งานที่ดอกปูนะครับนั่งลูกเที่ยวลูกเที่ยวนั่ง
อืมนั่งแล้วมันลุกอ่ะนั่งบ่โดนน่ะลุกปั๊บ
ครับผม
เมื่อยคอยปวดขาสิเนี่ยคอยเฮ็ดปวดหลายแล้วว่าซั่น
อ๋อปู
คุณน่ะมันเบ้านะอีนายน่ะ
ครับปูโอ้
อืมเบ้าเก่งมึงอ่ะ เออเบ้าครับมันเบ้าลุกเบ้า หันผัวเบ้าปั๊บทำเลยหันผัวนั่งไปเฮ็ดแล้วหลายเรื่องมึง
นั่น
เมื่อย
อันนี้เลย
อืม
นั่งคือเก่าหั่นล่ะปู
มันนั่งหน่อยเด้ เพราะสิเห็นเป็นโตกับบ่ลุกจะได้บัดนี้
อ๋อ
มันจะไปเว้าผู้อื่นแม่นปักจะได้สมน้ำหน้า
อ๋อ
ไปเว้าผู้อื่นนั่น
เอา ก็เป็นสะพานบุญปูสะพานบุญให้เขาเจ้ามาสร้างน้ำสร้างวังเวียงวังเฮานี่ล่ะ
บอกตัวนางมันเป็นของอันนางตัว
บัดที่นี่ โอ้นั่งก็สิน้อมรับเอาเด้อเจ้าค่ะเด้อ
พรรษานี่ของนาง พรรษานี่ของนางแล้ว
พรรษานี่จ้ะ
พอนางให้มาแล้วเด้ให้เขาถูกมาแล้ว เออเห็นบอกว่าผู้ซื้อเองผู้ซื้อสมน้ำหน้าว่าให้เขาถูกว่านั้นเพิ่นว่าโทรมาเด้วันแม่หนูถูกเด้อสั่งบ่หลายดอกเอาแม่บ่ถูกบ่ ที่นั่งหาตัวโอ้ยเว้าคักกระดอกกระเดีย เนาะ
อ่า
สะพานบุญคือก็ดีใจแล้วเจ้า
แต่ว่าสิให้พวกมึงหั่นล่ะ
เอาสาธุสาธุสาธ
ตอน เออุ
น้อมรับ
ให้ตัว
อย่าตนแล้วเนาะที่นี่เนาะออกพรรษาเติมแล้วเนาะ
มันบอกก็ให้ก็ให้ เออให้รถ เออมึงสิได้สี่ล้อ
สิรอเลยบ่ปู่
เออกูให้มึงสี่ล้อ
สาธุสาธุสาธุ
ไปไล่บัตรไปกันไปเบียดกับรถเก่าๆของเขา
อืม
ไปเบียดเขาไปให้
เอาเบียดอันอันขี่บ่เป็นก็เลยเบียดไปซื้อละปู่ที่ไหนบัดที่นี้ลูกก็สิเอา
อืม ไปเบียดกับเขา
คันใหญ่เนาะปู่เนาะ
ปู่ให้ก็เอารถ
เออ
ปู่ให้ลูกก็สิน้อมรับเด้อ
แล้ว
มันก็ให้ก็ให้
เจ้าค่ะเด้อ
ให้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 ลูกหลาน ทำเลิกให้เป่าเอารถนั่งแบบนี้นั่งเด้อคนนั่งมาหันพญานาคสองตนว่าสั่นเลยเจ้าเขียนเด้อมันเห็นสีมาอยู่ที่พระองค์นั่งข้างหลังมาคณะประสัน
เพิ่นให้
อ่ำ ปทุมมาอยู่ทางพุ่นประสันอามาปนาเห็นสีมามึงจะเริ่มมาทางนี้ประสัน ให้ลูกหลายๆเด้อ ไปแล้วสิไปแล้วบัด
ไปห้อยไปเร็วแต่ปู่
ไปแล้ว อืม
ไปเร็วแต่ปู่มาโดนแล้วบ่
ไปแล้ว อืม ต้องมาถ่ากันเนาะต้องมามากันเลยมาว่า มาบัดนั้นไปเห็นบัดนี้ว่าเดี๋ยวเอามาจากมามาเห็นสีจากมานั่นก็มามาสีพระองค์นะ มากับมามาเจ้าจากมามาบุเด้อว่าซั่นเด้อหาลูกหลาน เพิ่นเฮ็ดให้นางเมื่อยบ่ระบาดมีปัญหาเพราะที่นั่งกินเขาเพิ่นเป็นปัญหา
อืม
เออ
บ่ได้กินฮอดข้าวปู่
เออนั่นแหละตกน้ำหนาเขาก็บ่ได้กิน
สมน้ำ
เออก็นั่นเว้าใจผัวป้อนใจผัวคักหลาย
โอ้ยมาคือค่าแขก
โอ้ปู่
เออเด้อครับเจ้าเนาะเนาะเจ้าเจ้าเจ้าเออแต่ว่าจังซั่น เด้อให้โชคให้มาเด้อ ให้มาให้มาเจ้า เออ
เขาสิมาอยู่กับผม
เรื่องทางนี้ก็บาน เป็นพญานาคสองตนมันมามาตนเป็นยางมาน้ำกันปัจจุบันยางจังไหนบ่เขาสิฮอนบ่บ่เขาสิยางก็บักอันนี้ว่าจังเลยเอายางมาว่าจังยางมายางมา บอกยางมาก็หันตัวนางมาเห็นสีสีพระองค์ บอก มาให้โชคให้ใจเลย
เอาให้ลูกให้ให้ลูกให้หลานเขาว่าช่วงบารมีปูใช่ไหมแต่ผมจะออกไปแต่ว่าไปวัด
เจ้าเด้อให้เจริญเด้อเจริญเด้อเจริญเด้อ ตามไปเจ้า โอ้เจ้าเป่าเจ้าเปลี่ยนตำแหน่งเด้อเจ้าไปอยู่พญาคุ้มข้างนำหน้า
เปลี่ยนตำแหน่งเป็นหยังล่ะ
เป็นพญาคุ้มข้างแล้วบาดนี้
สิได้คุ้มคั่ง
คุ้มคุ้มมูบ่
คุ้มคั่งคุ้มคั่ง
ให้
คุ้มค้างคุ้มค้างคุ้มเงิน
ให้เจ้าเอาเสบียง เอาสบายสีทองเด้อแบบสีแดงเด้อเจ้าจะมีโชค เจ้าก็ใส่บอกเจ้ามาเจ้าจะใส่ใส่เออผ่าเด้อแล้วก็ใส่แบบสีแดงเด้อเจ้าเป็นพญาคุ้มข้างที่เปิดโชคเปิดไซให้เขาตัวกันนะ
มาค่ะก็มาแล้ว
เด้อ ไปโลดขาดไปโลดเด้อเจ้าจะได้โชคให้เขา
บ่โอ้โอ้ให้เรายกเบิ่งใหม่นี่เด้
ไว้แต่โมจะใส่เก่ามึงได้ไปออกไปแล้วเด้มัน
ยกใส่กล้องจังๆนี่เด้
คนบ่ให้เป็นเป็นที่บ้าบ่พระจี
สร้างหัวมันไปบ่ชัวก็สร้างมันไปบ่ชัวสร้างมันโลด ไปบ่ชัวสร้างมัน ไปบ่ชัวสร้างมันโลด เจ้าสิเอาเจริญบ่เจ้าสิเอาเจริญบ่ บ่แม่นเป็นบ้าเด้อลูกหลาน ผู้ใดท้าทายลองมึงได้ ออกไปโลดผู้ใดท้าทายว่าสีสุดโธท้าทาย ว่าผู้ใดว่าบ้า ว่าผู้บ้าหันหลังสิบ้าพอสีสุทโธ เรารถมีใดมามารถ
ปูเอ้ยปู
มา เออไอ้ที่ว่าร้านหยัง
ต้องว่าผู้ใดที่เขามาหาคนนี้
เออเด้อ
ว่าอะไรสิ
เออ
ผู้ใดผู้ใดบอก
เออเอาไปเยอะไปเยอะอย่าลืมเด้อ
เออดีหลาย
ให้เด้อเด้อ ให้เด้อเด้อเข้าใจบอก อันข้างบ้านมันคือทันดีจะที่ต่อบ้านให้ข้างนึงต่อบ้าน
เอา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 ไว้ยังไงครับปูบังให้ยังไง
เออที่ต่อบ้านไหมันบ่เจ็ดหน้าบักอันนี้ก็เนาะ
เออ
เออ
เข้าใจเข้าใจกันนะ
เออบ้านมันยังบ่เจ็บที่ต่ออีกข้างนึงอยู่นะ
ต่อทางไหนปูบัง
อืมต่อเขาของน้ำของควรนี่ เออเฮ็ดของน้ำตัวเออไปคุณเด้อเด้อคุณเด้อเด้อพญานาคสอง
อ๋อ
เออเข้าใจบอก เออเออ เออเด้อ
เขาเขามาแก่มูทันทีเนาะมูบอลเนี่ยว่าเนาะ
เออเอาเด้อ
ยูทูบเนี่ยรู้สึกว่าจะได้คลิปเยอะนะวันนี้นะ
เออให้สำเร็จสำเร็จ โอ้ให้เขารวยเขาโชคเขามาเด้อ
ก็เป็นคนหนีจากตอนนี้
ไปเด้อไปเด้อลูกหลานเด้อโชคเขามาเด้อโชคเขามาเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
ปูปูอัน อันอันเชิญยกยกนิ้วให้เมืองอีกนะเอฟ
อัน
ซี บ่เห็นครับผม
อันพญานาคหันมาสองตน
ครับ
อันมีเก้าเสียน
ครับ
ไม่เหสีมาชีพระองค์
โอ้
เพิ่นว่าหั่นน่ะ
โอ
ครับ
มัน้มาชีพระองค์พญานาคสองเสียน มาชีพระองค์ อันเนี้ยนาคเก้าเสียนเก้าเสียน เก้าเสียนเด้อให้ลูกหลานน่ะเออ
ครับสาธุปู
เอาเด้อ
ท้ายนี่ก็คำภา พาโชคนะครับเนาะ
เอามา
ปูว่าแล้วปูบรรยายแล้วครับเนาะ ผู้ใด เข้ามาแล้วลุงปานาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตาม
เด้อ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ให้กับทางช่องนะครับเนาะ ทางนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ